สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย ครับยังอยู่กันในช่วงของกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุลนะครับก็ยังอยู่กันที่เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงครับปัญหาที่เรามักจะพบเห็นกันบ่อยครั้งและปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงตามร้านคาราโอเกะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ในเรื่องนี้น่าจะมีคำอธิบายยังไงครับ
ก็อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าเวลาคุณแต่งเพลงขึ้นมานะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าคุณได้ ลิขสิทธิ์ในเพลงนั้น ทีนี้บางลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเพลงที่ดังเนี่ยเขาจะเป็น บริษัท
ครับ
สมมติว่าบริษัทเนี่ยผมเป็นบริษัท A เนี่ย จ้าง คุณต๊อกเป็นรายเดือน
ครับ
มีหน้าที่แต่งเพลงอย่างเดียว
อืม
ถามว่าลิขสิทธิ์นี้เป็นของใคร
ครับ
ก็ต้องเป็นของผมเป็นผู้ว่าจ้าง
ผู้จ้างอ๋อครับ
ใช่ ผมก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ผมเป็นบริษัท A ผมก็ เพลงขึ้นมาแล้วก็โปรโมทเพลงพอเพลงดังปั๊บมันก็เริ่มมีราคา
ครับ
พอเรามีราคาคนก็ ชอบฟังเพลงไงเพลงที่มันดังๆนะเดี๋ยวนี้ก็มีธุรกิจเขาเรียกว่าร้านคาราโอเกะ
ครับ
ก็คือว่าให้ประชาชนเข้าไปเนี่ยนะร้องเพลงคาราโอเกะ
ครับ
อย่างนี้ถือว่าร้านคาราโอเกะเนี่ยนะฮะ ทำธุรกิจหารายได้จากการร้องเพลงคือได้กำไรจากนะฮะได้การขายจากเพลงนั้นเพราะฉะนั้นเพลงที่นะฮะคุณเอามาใส่ให้ลูกค้าร้องเนี่ยคุณต้องไปซื้อนะฮะกับ
ครับ
เจ้าของเขาเสียก่อน
อืมครับ
เดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆเขาก็มีบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์เลยก็คือเวลาเขาผลิตเพลงขึ้นมาเขาก็ตั้งบริษัทมาบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ของเขาเลยคุณก็ต้องไปติดต่อบริษัทนี้แหละแล้วเอาใบอนุญาตมาเขาจะมีแบบว่าสติ๊กเกอร์มาติดว่าเหมือนติดหน้ารถอะไรทำนองนั้นนะได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็
อ๋อได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้ว
คุณก็ทำธุรกิจได้เลย
ครับ
นะเพราะถือว่าคุณได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้อง
อืม
นะไม่ผิดกฎหมายแล้วเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันอนุญาตกันได้แต่ถ้าเกิดคุณนะฮะทำมาค้าขายร้านคาราโอเกะโดยมุ่งค้ากำไรจากเพลงเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ไปขออนุญาตเขา
อือฮึ อืม
ผิดนะครับ
ครับ
ครับมีโทษหนึ่งโทษจำคุกสองมีโทษปรับ
อืม
เวลามีโทษปรับเนี่ยครับค่าปรับนะฮะที่ผู้ถูกละเมิดนะครับจ่ายเนี่ยเขาจะให้เจ้าของลิขสิทธิ์ครึ่งหนึ่งเลยความผิดในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดอันยอมความได้เพราะฉะนั้นเวลาเราละเมิดลิขสิทธิ์เขาก็จะไปแจ้งความนะเจ้าของลิขสิทธิ์ไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีกับเราภายในสามเดือนนะเขาก็จะนำตำรวจมาแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นร้านคาราโอเกะเหล่านี้หรือแม้กระทั่งร้านกาแฟก็ดีก็ไม่สามารถเปิดเพลงที่ยังไม่ได้ขออนุญาตเลย
เอามุ่งหวังในร้านคาราโอเกะก่อน
อ่าฮะ
พอนี้เมื่อกี้ยกตัวอย่างมาเรื่องร้านกาแฟก็ต้องดูนะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าถ้าเกิดว่าเป็นการมุ่งค้ากำไรจาก
ครับ
เพลงนั้นนะก็ถือก็ ละเมิดลิขสิทธิ์เขาแต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดร้านไม่ใช่ร้านคาราโอเกะ
อืม
เป็นร้านกาแฟ
อ๋ออันจุดจุดขายต่างกันแล้ว
ผมขายกาแฟนะ ไม่ไม่ใช่ขายเพลงนะฮะแต่ว่าบางทีผมก็เปิด
อ่า ครับ เพลงให้ฟังอ่า
เพลงเบาๆ นะฮะให้ลูกค้า ได้ฟังเพลินๆ
ครับ
นะฮะก็ผมก็ไม่ได้มุ่งค้ากำไรนะเอาจาก
อืม
เพลงนั้น นะครับเคยมีคำพิพากษาฎีกาบอกว่าในกรณีที่นะครับถ้าประกอบธุรกิจอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่ประกอบธุรกิจก็ต้องเพลงเลยแต่บางทีเปิดเพลงให้ลูกค้าฟังเบาๆแล้วไม่ได้มุ่งค้ากำไรจากเพลงนั้นนะครับก็ถือว่าไม่ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะก็ก็สามารถที่จะเปิดได้จริงๆแล้วเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ดีใจด้วยนะครับที่เขาเพลงคุณไปเปิด
ครับ ครับ อ่า ครับ
ทำให้เพลงคุณดัง
อืม
นะ
ครับ
นี่ครับนั่นคือความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะ
อ่าอ่าก็ถือว่าได้ทั้งสาระได้ทั้งประโยชน์มากทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่อาจจะประกอบธุรกิจคาราโอเกะอยู่ก็ดีหรือว่าร้านกาแฟต่างๆก็ดีก็ถือว่ามีประโยชน์มากทีเดียวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเรายังมีความน่าสนใจของกฎหมายกีฬากับธนาเบญจาธิกุลครับ
ครับ
ช่วงกฎหมายกีฬากับธนาเบญจาธิกุล ครับกลับมาในช่วงของกฎหมายกีฬากับธนาเบญจาธิกุลนะครับช่วงนี้ตั้งแต่เดือนกุมภามีนานี่สามสิบแปดสมาคมกีฬาจะมีความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาครับเรามีกรณีตัวอย่างนะครับของสมาคมยิงปืนครับซึ่งสักก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีเศษเนี่ยมีปัญหาของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาซึ่งศาลปกครองเนี่ยได้มีคำสั่งคุ้มครองนะครับคุณอาทิตย์รัตน์ซึ่งเป็นการเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาบอกว่าให้ได้เป็นนายกสมาคมแต่ว่าไม่สามารถใช้คำว่าแห่งประเทศไทยได้
ครับ ครับ
กรณีเคสอย่างนี้เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับนะขณะนี้โรงการกีฬาก็จะมีพรบการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
นะฮะแล้วก็การที่นะฮะสมาคมกีฬาต่างๆนะฮะ จะจัดตั้งขึ้นเป็นสมาคมกีฬาเนี่ย
ครับ
ก็ไปจัดตั้งขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ
ก็ไปจัดตั้งขึ้นตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆก็เป็นสมาคมเลย
ครับ
นะฮะ แต่เมื่อจัดตั้งมาแล้วเป็นสมาคมเนี่ยห้ามใช้คำว่าแห่งประเทศไทยอืม
อืมครับ
จะใช้ได้คำว่าแห่งประเทศไทยก็ได้เมื่อไปขึ้นทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทยเสียก่อนขึ้นทะเบียนแล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองแล้วถึงใช้คำว่าแห่งประเทศไทยได้อย่างเช่นสมาคม
ครับ แห่งประเทศไทยอ๋อครับ
ยิงปืนแห่งประเทศไทย
อืม
อย่างเงี้ยนะก็ใช้ได้นะแต่ว่าถามว่าแล้วสมาคมกีฬายิงปืนเฉยๆมีไหมมี
ครับมีได้
นะฮะมีได้เพราะว่าไม่ได้จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายนี้ไปจัดตั้งขึ้นตามกฎหมายอื่น
อืม ครับ
มันก็เกิดเป็นไงครับ ซ้ำซ้อนกันไง
ซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อนกันไงเมื่อซ้ำซ้อนแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณต๊อกเนี่ยไปจัดตั้งสมาคมยิงปืนขึ้นอีกสมาคมหนึ่ง
ครับ
แล้วใช้คำว่าแห่งประเทศไทยเนี่ยใช้ไม่ได้ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับในทะเบียนการกีฬาแห่งประเทศไทยที่เขามีสิทธิ์มายื่นฟ้องศาลปกครองให้ระงับการใช้คำว่าแห่งประเทศไทย
ครับ
เสียเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่จะใช้ได้เนี่ยต้องได้รับการรับรองกับการกีฬาเสียก่อนเห็นไหมครับ ก็นำมาสู่การที่จะต้อง แก้ไขพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยไงที่เราพูดกันแต่ข้างต้นว่าต่อไปเนี้ยนะนะเมื่อแก้ไขพรบการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับการที่จะจัดตั้งสมาคมที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเนี่ย ต้องไปที่เดียว one stop one service นะก็คือไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยที่เดียว
ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นแล้ว
อืม
นะหน่วยงานการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะสามารถ ควบคุมดูแลเป็นหน่วยงานเดียวได้นั่นคือเป็นที่มาของการที่จะแก้ไข
อืม อืม
นะฮะก็มีส่วนกับศาลปกครองด้วยเพราะว่าศาลปกครองนี่ก็ในเมื่อกรณีใดที่เป็นเรื่องของการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ถูกกฎหมายก็สามารถที่มาฟ้องศาลปกครองได้
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์นะครับที่จะให้เกิดกับบรรดาการเลือกตั้งของการเลือกตั้งสมาคมกีฬาต่างๆที่ใกล้เข้ามาหรือแม้กระทั่งที่ดำเนินไปแล้วก็ตามนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ